ตัวอย่างที่2นะคะ มีหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ที่แตกต่างกัน 3 เล่ม หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างกัน 2 เล่ม และหนังสือเรียนภาษาอังกฤษที่แตกต่างกัน 3 เล่ม ถ้าต้องการจัดหนังสือทั้ง 8 เล่มเป็นแถวยาวเนี่ยคำว่าเป็นแถวยาว keyword ตรงนี้นะ มันก็หมายถึงเชิงเส้นนั่นแหละนะคะ พอนึกถึงเชิงเส้นเนี่ย สูตรที่มันจะผุดขึ้นมาเลย ก็คือn fact n fact นะ ทีนี้ มันก็ต้องมาดูเงื่อนไข นะคะ เขาให้เงื่อนไขอะไรที่มันเพิ่มเติมมาไหม ปรากฏว่าโดยหนังสือวิชาเดียวกันอยู่ติดกัน จะจัดได้กี่วิธี อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ เริ่มเยอะนะคะ ถ้าภาษาสมัยนี้ก็คือแบบโจทย์เยอะเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่เยอะก็คือจัดยังไงก็ได้แล้วแต่คุณถ้ามีสิ่งของ 8 สิ่งเอามาเรียงยังไงก็ได้ไม่ต้องเยอะ ก็จะได้8 fact ถูกไหม แต่พอมันมีเงื่อนไขว่าวิชาเดียวกันต้องอยู่ติดกันนะแก ดังนั้นก็เลยต้องมาเขียน หนังสือเล่มที่ 1 เป็น Math 1แล้วกัน เล่มที่ 2 เป็น Math 2เขาบอกว่าทั้ง 3 เล่มต่างกันนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ด้วยกันแต่ว่าเป็นเล่มที่ต่างกัน ต่อไปวิทยาศาสตร์ S1 กับ S2 ที่แตกต่างกัน และภาษาอังกฤษ E1 E2 และก็ E3 ที่แตกต่างกันทั้งหมดได้ 8 เล่มละ ทีนี้วิชาเดียวกันต้องอยู่ติดกันเสมอนะ ดังนั้น เจ้า 3 เล่มนี้เนี่ยจะห้ามห่างกันละ เรียงยังไงก็ได้ห้ามห่างกัน นั้นเรียงยังไง ใน 3 เล่มนี้เรียงอย่างไรก็คือเรียงได้3 fact 2 เล่มนี้เรียงอย่างไรก็ได้ห้ามห่างกัน นั้นก็จะเรียงได้2 fact แล้วก็ 3 เล่มนี้ก็เหมือนกันนะคะ มัดแบบนี้นะ ยังสามารถสลับไปสลับมาเรียงไปเรียงมา ก็จะได้3 fact อันย่อยๆเนี่ยนะคะ วิธีทำเนาะ เราพิจารณาที่ภายในมัดแล้วเนี่ย เราจะได้3 fact คูณ2 fact คูณ3 fact นะแต่ เราต้องมาคิดอีก step หนึ่งว่า ใน 3 กลุ่มนี้นะ มันก็ สลับไปสลับมาได้เหมือนกัน ถ้าคิดเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C อย่างที่แม่ยกตัวอย่างไปคน 3 คน A B C จัดได้3 fact เพราะฉะนั้น 3 กลุ่มนี้ก็สลับกันไปสลับกันมาได้3 fact โอเค ก็ครบนะคะ ครบตามเงื่อนไข แต่ละวิชาก็จะอยู่ติดกันไม่แยกจากกัน แล้วก็ในแต่ละกลุ่มวิชาก็ สลับไปสลับมาได้นะคะ ตัวเลขที่เราจะคำนวณออกมานะคะ มาแตก R แตก factorial ออกไป กระจาย factorial ออกไปก็จะเป็น3คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ3คูณ2อันนี้ได้6อันนี้ได้6อันนี้ได้ 12 ก็จะเป็น 6 6 36 36 คูณ 12 ได้เท่าไหร่ ก็เลยตอบนะคะ ตอบแล้วนะ 432 วิธีนั่นเอง โอเค โจทย์ข้อต่อไปนะ ข้อ 3 นะคะ ขยายโจทย์มาหน่อยข้อ 3 จงหาจำนวนวิธีในการจัดเรียงลำดับตัวอักษรจากคำว่า also จากคำว่า also เพราะฉะนั้นเอาคำที่เอา A เนี่ยเอาคุณ A คุณ L คุณ S และคุณ O คุณ O เอามาจัดเรียงอย่างไรก็ได้นะ4ตัวนี้ก็แปลว่ามีอยู่ 4 เรียง 4 มี n เรียง n ก็ใช้สูตร n factorial นะคะงั้นข้อนี้ก็มี 4 เรียง 4 ก็ 4 factorial ตอบเลยนะคะ ง่ายๆ 4 factorial หรือเท่าไหร่ 4คูณ3คูณ2 24 วิธีเนาะโอเคนะคะแม่จะไม่อธิบายซ้ำอีกแล้วในเรื่องวิธีการคิดเราตอนนี้เราหยิบสูตรมาใช้แล้วเรารู้แล้วว่าที่มาของสูตรคืออะไรดังนั้นเราจะไม่มาสงสัยแล้วว่าเฮ้ย4 factorial อะไรวะนะเพราะในคลิปก่อนคลิปที่ 1 แม่อธิบายไปอย่างดีอย่างละเอียดแล้วนะคะต่อไป โจทย์ข้อ 4 โจทย์ข้อ 4 นะคะ จงหาจำนวนคำที่เกิดจากการสลับที่ของคำว่า history มีทั้งหมดกี่คำมีเงื่อนไขเยอะอีกละนะข้อ 1 อันนี้ยังไม่เยอะข้อ 1 ก็ไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นในที่นี้เราอ่านแล้วเราจะต้องตีความว่าอ๋อคำว่า history เนี่ยมันมีตัว h ตัว i ตัว s ตัว t ตัว o ตัว r และตัว y มีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7มี 7 ตัวเอามาเรียงยังไงก็ได้ไม่มีเงื่อนไขมี n เรียง n มี 7 เรียง 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 7 factorial นะคะ 7 factorial เป็นตัวเลขเท่าไหร่ กระจายออกมา7เนาะ7คูณอะไร7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ1เท่าไหร่5,040นั่นเองนะคะโอเคสำหรับข้อที่ไม่มีเงื่อนไขก็คือจัดเรียงยังไงก็ได้จะได้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะคะ